พระไตรปิฎกร่วมสมัย จาก ชีวกสูตร ตอน เมตตา ปัจจุบันนี้ บ้านเมืองเราถึงความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ไฟฟ้าส่องแสงสว่างไสวไปทั่วทุกมุมเมือง ทั้งเครื่องอำนวยความสะดวก โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น ก็มีอยู่มากมาย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่า แม้ไฟฟ้าจะส่องแสงสว่าง แต่ดวงตาของคนมองเห็นแสงไฟฟ้า กลับมืดบอด แม้ตู้เย็นจะทำให้น้ำเย็น แต่จิตใจของคนดื่มน้ำเย็น กลับรุ่มร้อน เพราะเหตุใด เพราะจิตใจของคนปัจจุบันขาดเมตตา จิตเหมือนปลา เมตตาเหมือนน้ำ ปลาขาดน้ำก็ต้องตาย จิตขาดเมตตา ก็หาความชุ่มชื่นไม่ได้ เมตตาเปรียบเหมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงจิตใจ ให้ชุ่มเย็น เมตตาธรรมควรมีประจำใจ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่อง การแผ่เมตตาให้หมอชีวกฟังว่า ชีวก ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อาศัยบ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เธอมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกที่ ทุกสถาน ด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ คหบดีหรือบุตรคหบดีเข้าไปหาเธอ นิมนต์ด้วยภัตตาหาร เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้น เมื่อเธอต้องการจึงรับกิจนิมนต์ ครั้นล่วงราตรีไปในเวลาเช้า เธอนุ่งสบงทรงจีวร ถือบาตรเข้าไปยังที่อยู่ของคหบดี หรือบุตรคหบดีนั้น นั่งลงบนอาสนะที่จัดปูไว้ คหบดี หรือบุตรคหบดียกถวายเธอด้วยบิณฑบาตอันประณีต เธอไม่คิดว่า ดีจริงคหบดีหรือบุตรคหบดีนี้ ยกถวายเราด้วยบิณฑบาตอันประณีต ทั้งไม่คิดว่า ทำอย่างไรหนอ คหบดีหรือบุตรคหบดี จึงจะยกถวายเราด้วยบิณฑบาตอันประณีตเช่นนี้ตลอดไป เธอไม่กำหนัด ไม่ยินดีไม่รีบฉันบิณฑบาตนั้น มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเครื่องสลัดออกจากทุกข์ฉันอยู่ ชีวก เธอเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ภิกษุนั้นย่อมคิดเบียดเบียนตน เบียดเบียนคนอื่น หรือเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างหรือไม่ ไม่พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุนั้นชื่อว่าฉันอาหารอันไม่มีโทษเลยใช่หรือไม่ ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พรหมมีปกติอยู่ด้วยเมตตาคำกล่าวที่ได้ยินมานี้ข้าพระองค์เห็นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นพยานบุคคลได้ เพราะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเองก็ทรงมีปกติอยู่ด้วยเมตตา ชีวก บุคคลพึงมีความพยาบาทเพราะราคะ โทสะโมหะใด เราตถาคตละราคะ โทสะโมหะนั้นได้แล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนตัดต้นตาล ที่ถูกตัดเหลือแต่พื้นที่ เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ชีวก ถ้าเธอกล่าวหมายถึงการละราคะ โทสะโมหะนี้ เราก็เห็นด้วย พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์กล่าวหมายถึงการละราคะ โทสะโมหะนี้แล พระพุทธเจ้าข้า ความจริงตามธรรมชาติ วงเล็บสัจธรรม คือสภาพที่เป็นอยู่เช่นนั้นตคตา ไม่ผันแปร หรือเรียกว่าอวิปริตา ไปตามตัวบุคคล และไม่เคยประนีประนอมต่อมวลมนุษย์ มนุษย์จะขอผ่อนผันกับความจริงไม่ได้ เพราะความจริงคือความจริง ไม่ขึ้นตรงต่อมนุษย์ มนุษย์เป็นได้อย่างมาก คือพยานยืนยันตามความเป็นจริง การยอมรับความจริงจึงเกิดผลดีต่อมนุษย์ เมื่อมนุษย์มาอยู่กับความจริง ต้องสัมพันธ์ด้วยปัญญา ทั้งนี้เพื่อให้รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริงนั่นเอง แต่การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต้องสัมพันธ์ด้วยเมตตา เพราะมนุษย์สามารถโอนอ่อนผ่อนผัน หรือประนีประนอมกันได้ ให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธกันได้ หากมนุษย์ไม่ยอมสัมพันธ์ด้วยเมตตา ก็เกิดการเบียดเบียนบีทาประหัตประหารเข็นฆ่ากันไม่มีวันสิ้นสุด ไม่เพียงแต่เมตตาจะก่อให้เกิดความการุณจุนเจือเกื้อหนุน หรือพอยินดีมีมุทิตาจิตเท่านั้น หากแต่ก่อให้เกิดการปล่อยวาง ไม่ยึดหน่วงเหนี่ยวไว้อีกด้วย จิตที่มีเมตตาบริสุทธิ์ปราศจากราคะ ย่อมไม่เกิดความกำหนัดกลัดกลุ้ม หรือยินดีติดอกติดใจ เมื่อไม่กำหนัดยินดีติดอกติดใจ ก็ไม่มีอะไรให้ยึดถือ เมตตาจึงออกจากธรรมะ เป็นธรรมะออกจากธรรมะ เป็นธรรมะตลอดสาย จนกระทั่งออกจากทุกข์ไปในที่สุด
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง